จะกล่าวถึงองค์ศรี กษัตริย์ตราออกจากธาราเข้าเดิน ดง เออ สวัสดีค่ะจากยายสนไทยฟินแลนด์ค่ะพี่ๆน้องๆค่ะวันนี้ก็เจอกับยายสนอีกสักหนึ่งคลิปนะคะพี่ๆน้องๆค่ะวันนี้ยายสนจะพาพี่ๆน้องๆมาอีกสักหนึ่งคลิปค่ะเพราะว่ายายสนปลูกผักไว้สวยงามมากค่ะพี่ๆน้องๆค่ะเราก็ไม่หนาวแล้วไม่หนาวแล้วตอนนี้ยายสนอุ่นแล้วค่ะผักก็ขึ้นแล้วค่ะเดี๋ยวเราไปชมต่อกันเลยนะคะ ค่ะตอนนี้ผักยายสนก็ขึ้นงามมาแล้วค่ะพี่ๆน้องๆค่ะแต่แล้งมากแล้งจริงๆค่ะตอนนี้ที่ฟินแลนด์ของภาคกลางของประเทศฟินแลนด์นะคะพี่ๆน้องๆค่ะยายสนอยู่หน้าภาคกลางค่ะตอนนี้แล้งจริงๆค่ะเดือนกว่าแล้วฝนไม่ตกค่ะฝนทิ้งช่วงนานเหลือเกินค่ะ ตอนที่คุณตาก็เอาไม้มาตอกให้ยายสนเนาะค่ะพี่ๆน้องๆค่ะเพื่อที่จะให้ยายสนเอาเชือกมาขึงแล้วก็ให้แตงเขาปีนขึ้นไปนั่นเองค่ะ พวกเราก็อยู่กันสองตายายค่ะก็ช่วยเหลือกันอย่างกันนี่แหละค่ะอยู่สองตายายค่ะ คุณตาก็ขยันมากค่ะทำอะไรก็ช่วยทำค่ะพี่ๆน้องๆค่ะแต่แตงยายสนโอ้โหยายสนปลูกซะ หนาเหลือเกินค่ะพี่ๆน้องๆค่ะดูแล้วโอ้โห มันจะขึ้นไหมเนี่ย อ้าวยายสนก็กุลีกุจอเลยค่ะมันร้อนค่ะร้อนมากๆตอนนี้อุณหภูมิบวกถึงสามสิบองศาเลยค่ะพี่ๆน้องๆค่ะ ฝนทิ้งช่วงไปเดือนกว่าแล้วค่ะพวกเราก็ไม่มีน้ำที่จะมารดผักนะคะพี่ๆน้องๆค่ะ แต่เราก็ขยันกันจริงๆค่ะเพื่อที่จะได้กินของของตัวเองเนาะค่ะจะได้ไม่ต้องซื้อค่ะ อ้าวอ้าวยายสนยายสนทำเลยอีลุงตุงนางเดี๋ยวดูค่ะเดี๋ยวดูค่ะเดี๋ยวชมอีลุงตุงนางค่ะ เห็นไหมคะเห็นไหมคะยายสนก็ทำสำเร็จแล้วค่ะ ผ่านไปอีกคืนเดียวค่ะพี่ๆน้องๆค่ะเขาจะขึ้นมาทันทีเลยค่ะ เดี๋ยวยายสนถ่ายให้ดูนะคะพี่ๆน้องๆค่ะเดี๋ยวอีกสองอาทิตย์ผ่านไปเดี๋ยวรอชมค่ะพี่ๆน้องๆค่ะอยู่ท้ายคลิปนะคะ ว่าแตงของเราจะงามขนาดไหนจะดกขนาดไหนค่ะ ถั่วค่ะถั่วถั่วเป็นฝักแล้ว ถั่วยายสนเป็นฝักแล้ว ดกด้วย มีอยู่สองต้นดกมากเลย ไปดูอีกต้นนึงค่ะ ยายสนปลูกดอกไม้ใส่ไอ้ที่ตรงนี้กันดินมันพังค่ะ พอผักหมดดอกไม้ก็งอก ก็ออกดอกค่ะพี่ๆน้องๆค่ะยายสนก็ ใช้หัวค่ะใช้หัว อันนี้เป็นดอกบานชื่นค่ะดอกบานชื่นบ้านเราเนาะค่ะเนาะโอ้โหถั่วดกมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ ถั่วดกมากเลยมีอยู่สองต้น ยายสนปลูกผสมผสานค่ะ เดี๋ยวพอผักหมดดอกไม้ก็เป็นดอกค่ะ ยายสนก็ปลูกดอกไม้เอาไว้ที่ริมๆค่ะกันดินมันพังค่ะ ฟังเสียงนกกับบรรยากาศบ้านยายสนค่ะ ผลงานผลงานค่ะ แต่ละปีเนาะค่ะพี่ๆน้องๆค่ะ กว่าจะได้กินก็ประคบประหงมกันซะ เห็นไหมคะหญ้าค่ะหญ้าจะตายหมดแล้วแล้งนานเกิน แล้งจริงๆค่ะ แล้งจนหญ้าจะตายหมดแล้วค่ะ ผลงานของยายสนค่ะ เห็นไหมคะกำลังดกเลย แรงมากค่ะแรงมาก บอกว่าฝนจะตกก็รอฝนอยู่นี่ได้ยินแต่เสียงฟ้าร้องค่ะอยู่ไกลๆนู่น ไม่รู้จะตกไหมค่ะ พวกผักก็ไม่มีน้ำจะลดพี่น้องจ๋า อุ้ยแตงแตงลูกนี้โตแล้ว เห็นไหมคะได้ผลค่ะได้ผลค่ะ หวังว่าความหนาวจะไม่เอาไปกินก่อนนะคะ ได้ผลอยู่ค่ะ เห็นไหมยายสนทำ คลิปที่แล้วแล้วนะคะ พี่ๆน้องๆค่ะยายสนเอาเชือกมาดึงนะคะ สามชั้นเลยค่ะยายสนทำให้เขาถึงสามชั้นเอา เอาพวกเชือกมาขึงแล้วก็มามัด เป็นตะข่ายไว้ค่ะ แล้วทีนี้เขาก็ขึ้นมาเนาะค่ะเขาก็เกาะขึ้นมาก็ได้ผลค่ะ ลองไปทำตามนะคะ พี่ๆน้องๆค่ะสำหรับคนไหนที่มีพื้นที่ที่ไม่กว้างเนาะค่ะ พี่ๆน้องๆค่ะยายสนทำก็ได้ผลค่ะ ยายสนก็เอาเชือกขึงอย่างกันนี่แหละค่ะสามชั้นค่ะ ถึงสามชั้นสี่ชั้นแล้วเขาก็เอา เดี๋ยวเขาก็ขึ้นของเขามาเองค่ะ ได้ผลค่ะยายสนก็ทำตามภาษาของยายสนนั่นเองค่ะ เดี๋ยวให้ดูภาพบรรยากาศนะคะ พี่ๆน้องๆค่ะบรรยากาศบ้านๆค่ะ ตอนนี้เพื่อนบ้านของเราก็นั่งเลือกผลไม้อยู่ค่ะ เป็นพวกบลูเบอร์รี่นะคะ ไปเก็บบลูเบอร์รี่มาเราก็มาเลือกกันมาคัดกันอีกทีหนึ่งค่ะ เราก็อยู่ตามชีวิตบ้านๆของพวกเราค่ะ พี่ๆน้องๆค่ะเราก็อยู่ตามภาษาของเรานะคะ พวกผลไม้พวกผักเราก็หากินกันเองได้ค่ะ ปีนี้เสียดายค่ะที่มันแล้งจัดนะคะ พี่ๆน้องๆค่ะ เราก็ปลูกผักกันไว้เยอะแยะเลยค่ะ เป็นไรค่ะยายสนยังมีแตงอยู่นะคะยายสนภูมิใจมากที่ยายสนทำได้ค่ะ เห็นไหมยายสนทำค้างให้แตง ดกด้วยค่ะ แตงยายสนดกมาก อ้อนก็ตกไอ้กระป้าละยอนก็ตก ตัวละอีโซ โย่โซ่ยโย เพื่อนบ้านถามว่าได้เก็บกินหรือยังเก็บกินแล้วค่ะ แมลงภู่ บินตอม
เดือนแล้วค่ะจะสองเดือนแล้วนะคะ
ก็ได้ติดลูกติดดอก
ที่ฝนไม่ตกค่ะ จนบลูเบอรี่ของเราโอ้โห เหี่ยวแห้งไปหมดแล้วยายสนมาถึงบ้านแย่แย่แย่ฝนตกค่ะ ดีใจมากค่ะพี่ๆน้องๆค่ะ ดีใจจริงๆค่ะ เราจะมีน้ำรดผักแล้วค่ะ พวกเบอร์รี่ก็จะลูกโตขึ้นเนาะค่ะ พี่ๆน้องๆค่ะ ดีใจจริงๆค่ะ เหมือนกับไม่เคยเห็นฝนตกเลยค่ะ ลูกเห็บตกค่ะ สามีไม่เอารถเข้าโรงรถนี่ค่อยดูเหอะเดี๋ยวกระจกของคุณอุ๊ยฟ้าแลบแพบๆกลัวเหมือนกันนะเนี่ย
ค่ะยังไงยายสนก็ขอกราบขอบพระคุณนะคะ ที่พี่ๆน้องๆทุกท่านทุกคนเข้ามาชมยายสนไทยฟินแลนด์จนจบคลิปนะคะกราบขอบพระคุณมากๆ ทุกรัก ทุกไลค์ทุก love ทุกกำลังใจนะคะ ที่มีมาให้สำหรับยายสนไทยฟินแลนด์ค่ะกราบขอบพระคุณมากๆค่ะ รักทุกคนรักทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ รักทุกคนนะคะ